สุ่มทีมแบกแชทโลก มีรหัสใหม่
เวลาลุยแล้ว
ของใหม่ของ อะไรเนี่ย เด็กเดียวเป็นเพน
ส่วนอารมณ์
เนี่ยเปิดมาก็
หลายเอ็ม
แบบเดียวเป็นเพน
เล่น เกมก็ได้ บ่อย เล่น
อัน
เล่น
ตัดไปตอนที่มันโดดร่มแล้วกัน
ยังมีสอง
มาละ นี่ดอกกระสุนไปสิตัว เหลือห้า ที่มันบอกมันก็ไปโดนนะแล้วกูจะหาที่ไหน ถ้าไม่เจอกูก็ต้องหาที่แล้วกูก็ต้องหาที่แคมป์อยู่ ก็มันมีแหละ หาที่แคมป์ไปก่อนก็ได้
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
นะ กูมันต้องแฮมแน่เลยคนเยอะใช่ไหม เด็กเบียวเป็นเพนมันอยากแย่งของเลย กูปีนไม่ได้
ได้ปืนแล้ว
พ่อมึงอะ กูเห็นว่าเมื่อกี้นี้มีคนยิงกันอยู่ ตรงนี้ แถวนี้แหละ
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
จะตาย ไม่ใช่
เบอร์หนึ่งนะครับ
เพื่อนโปรดตอนนี้ช่วยหุบปากไป เราจะไม่มีสมาธิในการเล่น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกลับมา
พบศัตรูแล้ว
โอ้โหแล้วอย่างกระตุก รู้แล้วทำไมกระตุก
Double kill. Triple
ศัตรูถูกกำจัดอยู่
ล้านหมดอะ
kill.
ตรงนี้ช่วยด้วย
ดูแล้ว
ใหญ่จะตายมา
<laughs> ทำไมชอบผลไม้นะ
รับทราบ
มันรัดกูทำไมเนี่ย แล้วเด็กเบียวเบนเทนแม่งรัดกู มึงดูเด็กเบียวเบนเทนดิ ไอ้เหี้ย
พบศัตรูแล้ว
มาดิ
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
เพื่อน
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห มึงเล่นเหี้ยอะไรนี้ โอ้โหเพื่อนมึงเล่นอย่างประตูหน้า สวย สวยบนบ้านข้างๆนั่นน่ะ แนะนำนะมึงไปเติมเน็ตก่อนก็กลับมาเล่นอีกรอบ มึงเห็นใช่ไหมนะบนบ้านนะมันไม่ตัว ทีนี้มึงคงจะ ควรรีบหนีและรีบไปฉุบ สวย
Double kill.
ไปชุบหน่อย ไหนแค่นี้แย่งสองของกูกูรู้เลยเนี่ย พี่ ไม่ใช่หรอกกูจะลงไปฟาร์มของ ไม่ชุบซะด้วย และไอ้เหี้ยนี่ที่กูส่งทีมมาออกซะงั้น
ไปตรงนั้น
อย่างนี้ต้องลายงาน แน่มึงโดนแน่หักคะแนนความดี แม่งอย่างโง่หิวคิว
มีแบบ
เป็นทำอะไรกันแบบนี้ ขอบคุณมาก มาไม่ยอมเล่น มันจะออกข้อทำไม ยังไงไม่ยอมเล่นนะ กูไปวะ ก็ตัดไปตอนที่เจอทีมเลยแล้วกัน มา มันหาทีมไม่เจอจริงๆพอเจอก็โดนเตะออก ก็เลยนี่แทน ก็เลยขอเสียงทีมแม่ง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปโดดที่สนามมวยกัน เอาไปสนามมวยแล้วก็สุดเจ สนามมวยเอาสุดเจแล้วกันไม่ใช่สนามมวยพี่
ไปตรงนั้น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ชิบหายเรียบร้อยจ้า
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
อย่าโดนบอกเงินให้เหรอ อย่าโดนบอก 1-1ความจริงอาจจะมี100
ได้ปืนแล้ว
11ปลอม เลขหนึ่งเก๊ น่ะ ลงมาแป๊บเดียวเพื่อนแม่งปีนขึ้นแล้ว น่ะยิงกันซะแล้ว ไปเอาคิวเพื่อนกันแล้ว ไม่กินคนยิงกูใช่ไหม กูรู้สึกว่าลูกกระสุนเฉียวหัวกูไป ว้าว ตอนนี้ครับพี่ ผมไม่รู้จักกูแน่
ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ของอยู่นี่วางประตูวาร์ปแล้วขอบคุณนะ
อยากได้อ่ะ
พบศัตรูแล้ว
โอ้โหอย่างแหลก มันแหลกมันจะสู้ไม่ได้ ไปไม่รับประกันความปลอดภัยของมึงนะ
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้ ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เบอร์สาม
พบศัตรูแล้ว
เบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์สาม
อยากจะใส่ใจเรา
ชุบเราหน่อย 600ชุบเราชุบเราเบอร์สามชุบเรา เบอร์สามชุบเบอร์สอง เบอร์สามชุบเบอร์สามชุบเบอร์สองชุบเบอร์
ตาย
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
ป้าลืมบอก มันมีเกลือกระปุกขายร้าน
ของอยู่นี่ได้ ขอบคุณนะ
ฝากชุดหน่อย
ไปตรงนั้น
ก้างแก้ว ก้างแก้ว
อะไรก็บอกอยู่ว่าคือไม่คือ
แต่ว่าไอ้กุ้งแบบนั้นมันมีแบบเป็น
มีลาย ตัวเล็กเลย
ไปหาเบอร์สี่ไปหาเบอร์สี่ไปหาเบอร์สี่
เออรู้ไม่ต้องบอก
ตีตีน
Triple kill.
ของอยู่นี่อยากได้อ่ะขอบคุณนะอยากได้อ่ะขอบคุณนะ
มันจะเกินมากี่รอบนะไอ้คนน่ะ เกิดใหม่ จะหมดตุแล้วเนี่ย เกิดใหม่บ่อยเกิน
ช่วยด้วย
พี่ฟ้าดูคลิปมันไม่ใช่อย่างนี้นะพี่ฟ้าดูคลิปมันคนถึงวัดเอามือมาตบนะ
นี่ไงมีแต่แก๊ปกูตามหาไอ้เหี้ยนี่อยู่หนูเนี่ยไอ้สปอนบ๊อบเนี่ย
ตีขึ้นบ่อยเหลือเกิน สหายรับไปตัวไปหาเพื่อน เห็นว่าเมื่อกี้นะ
Hitless mission accepted.
เชื่อแล้ว มันเปิดตาลาขาวข้ามมา
ช่วยด้วย ของอยู่นี่อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
เลยบัง ยิงมัน ถือโทเค็นเราถือโทเค็นเบอร์หนึ่งถือโทเค็น เบอร์หนึ่งถือโทเค็นยิงระเบิดไม่โยนเข้าไป เออนั่นแหละ ถือโทเออถือนั่นแหละ มันเอาไว้มันอยู่ด้านนอกมันอยู่ด้านนอกลงลง
รู้ยาซัง
เบอร์สี่ มีอยู่500ไปชุบเราหน่อยไปชุบเรา400ไปชุบเรา400
รู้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 ปั๊บปั๊บนี่
เบอร์สี่ไปชุบเรา 400เบอร์สี่ไปไปไป ชุบเรา 400ชุบเรา400เบอร์สี่
ชุบไม่ได้ด้วย
น้อยน้อย น่าชุบเรา400
เข้าวงก่อน
ไปหน่อย
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
Quadra kill.
มาโยสิเออ ชุบเรา600ชุบเรา600ชุบเรา600ชุบเรา 600ชุบเรา 600ชุบเรา 600ชุบเบอร์สี่นี่เบอร์หนึ่งชุบเราชุบเราชุบเรา600เรา600พี่เปรต
เออรู้แป๊บแป๊บแป๊บ
ชุบหน่อยมี700ก็ตายไม่ลงมาช่วยเพื่อนนี้ตาย ชุบเราหน่อยนะ เบอร์หนึ่งช่วยเบอร์สี่
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
Dominating.
นี่แหละไปชุบเพื่อน กระโดดยิงอะไรมันไม่มาชุบวงอ่ะ มีโจทย์ปัญญาอ่อน
สุ่มแชทโลกครั้งแรกก็เจอจะหาอะไรไม่รู้เลย แม่ง กูโดนด่าเฉยกูชุบคนที่มีประโยชน์ไว้ก่อน แต่มันมาด่ากูเพราะกูไม่ชุบมันเหตุผลไร้สาระมาก นะคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับเพราะว่า มันนี่ เชิญกูมาหาพ่อมึง เฮ้ยใจเย็นดีหนุ่ม มึงไม่รอให้กูเปลี่ยนใช้ skill เลยเหรอ อ่ะแล้วแต่ละกัน ตัดไปตอนเล่นเกมเลยคลิปแม่งจะจบแล้ว เดี๋ยวกูพาพวกมึงโดดเองไม่ต้องห่วง ชื่อเคไปโรงเรียนฟ้าเลยมันไปโดดสนามมวย โอ้โห
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หวังว่าเกมนี้น่าจะมีประโยชน์นะแต่ MB3 อะ ESR เยอะ โอ้โหแดงเถือก จะร่วงหรือจะรอดมาดู จะไหลลงมาไม่มาต่อยกันเถอะ
ปืนแล้ว พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
โอ้ โอ้ยมันไม่ไหวได้ไงอ่ะ โอ้แล้วดูเบอร์4เล่น เบอร์ เหลือแค่เบอร์2โอ้โหแล้วดูเบอร์2เล่น อย่างที่ ขอตัดจบคลิปนี้ไปเลยเพราะเพื่อนโง่